ชวนชมรถไฮบริดหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัวรองท็อปนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มือเดียวป้ายแดง วิ่งมาโดยประมาณ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆจะตกอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรนะครับ เอาเป็นว่ารถใหม่เอี่ยมเลยครับ ปี สองพันยี่สิบ วิ่ง สามหมื่นเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบสนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ ตรวจสอบสภาพได้เลย จะผ่อนก็อยู่ประมาณเดือนละ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ลองชมลองเช็คดูนะครับสำหรับคนที่ชอบมีความพร้อมและสนใจนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถปีใหม่ๆ และใหม่มากๆนะครับ และเป็นพลังงานไฮบริดด้วยนะครับ น้ำมันบวกไฮบริดนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดมากๆเลยนะครับ ใครเคยใช้หรือเคยขับ หรือเคยมีประสบการณ์ต้องบอกเลยว่าเครื่องมันเงียบมากๆเลยนะครับ ในขณะที่พลังงานไฮบริดทำงาน ต้องบอกว่าสนใจและชอบจริงก็ต้องไปดูรถทดลองขับนะครับ ราคาประมาณนี้ก็เทียบเทียงหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงใช้ดีหรือเปล่านะครับ ศึกษาหาข้อมูลนะครับ เบาะคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็รับประกันแบตเตอรี่ให้อีก สิบ ปีนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ อีก สิบ ปีก็คุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจและมีความพร้อมจริงๆ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ เบาะหนังสวยมากเลยครับ ลองชมดูได้เย็นทั่วถึงแน่ครับ รถจริงๆแล้ว Altis นี่ไม่ได้กว้างมากขนาดจะต้องมีแอร์สองตัว แต่ที่มีมาให้นี่ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับ มีชุดหลังมาก็ดูพรีเมียมดูหรูตามราคาตามสเปคของรถนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถือว่าได้ดูด้วยกันนะครับ ก็มีปุ่ม Push Start นะครับ นี่นะครับไมล์ก็ประมาณนี้นะครับ สามหมื่นแปดร้อย นะครับ เอาเป็นว่านำมาฝากนะครับ ไม่ค่อยได้เจอด้วยครับ แล้วนี่เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับ วิ่ง สามหมื่น ก็สวยครับ สมบูรณ์พร้อมใช้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Airbag เอ บี เอส นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกจัดพอว่าใช้ได้เลยทีเดียว ถ้าชอบนะครับ ก็เน้นให้ไปดูรถและก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใหม่มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบและพร้อมจัดได้เลยครับ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆ สุดจะคุ้มครับ เน้นว่าประหยัดแต่ว่าการผ่อนก็แพงหน่อย ซื้อสดก็แพงหน่อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบกับความพร้อมนะครับ ถ้าเรามีสองอย่างนี้รับรองสบายใจครับ เอาไปใช้งานหรูดูดีแล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกในการนำรถพลังงานไฮบริดไปใช้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใน